ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 3 ของโครงการอบรมจริยธรรมนำทางชีวิตของตำรวจภูธรจังหวัดน่านรุ่นที่ 2 หรือกิจกรรมพาตำรวจเข้าวัดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ซึ่งจะมีการปิดการอบรมในวันนี้นะครับ ซึ่งกิจกรรมทั้ง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มาพูดคุยกับผู้เข้ารับการอบรมจำนวนประมาณ 50 คน ก็รู้สึกว่าดีขึ้นครับ บางท่านเนี่ยบอกมาอบรมแล้วรุ่นที่ 1 ก็อยากจะมารุ่นที่ 2 ก็ได้มาอบรมรุ่นที่ 2 เพื่อต่อยอดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ได้ให้ความเห็นคิดเห็น แล้วก็ในเรื่องของการฝึกสมาธิหลายๆอย่าง ผมได้ทดสอบอารมณ์นะครับ ทดสอบจิตใจเขาแล้วนะเขาบอกว่าโครงการนี้ดีนะครับ ดีแล้วก็อยากที่จะนำไปใช้ในการ ปฏิบัติหน้าที่และการดูแลครอบครัวนะครับ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้รู้จักสติให้มี สติสัมปชัญญะ แล้วก็ ทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ก็ต้องขอกราบขอบคุณพระอาจารย์ป้อมและทีมวิทยากรของวัดป่านันทบุรีเป็นอย่างสูงครับที่ได้ความเมตตากับตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ซึ่งผมเชื่อว่า รุ่นที่ 2 รุ่นที่แรกรุ่นที่ 1 50 คน รุ่นที่ 2 อีก 50 คนนั้นจำนวน 100 คนน่าจะเป็น ตำรวจต้นแบบต้นๆในของการ ทำหน้าที่ของตำรวจดีศรีเมืองน่านที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ในเดือนหน้านะครับประมาณวันที่ 26 27 28 ก็จะเป็นการเปิดอบรมรุ่นที่ 3 นะครับซึ่งพระอาจารย์ป้อมก็ได้เมตตา ให้เราส่งตำรวจเข้ารับการอบรมอีก 50 คน ก็จะคัดจากตำรวจทุกสถานีนะครับ แล้วก็ในรุ่นที่ 4 ที่ 5 ก็จะเป็นตำรวจหญิงทั้งหมดในจังหวัดน่านที่จะต้องมารับการฝึกปฏิบัตินะครับ ซึ่งปีนี้ทั้งปีเป็นปีแห่งการสร้างสรรค์พัฒนาข้าราชการตำรวจนะครับ เพื่อที่รองรับในการ ปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลกับพี่น้องประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างครับสามารถพัฒนาตัวเองได้ อย่างวันนี้ก็มีหลายคนซึ่งก็ได้มาพูดคุยกับผมว่า ก่อนหน้าที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมนั้น มีสติที่แทบที่จะหลุดโลกไปเลย คิดบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดี แต่เมื่อได้รับการปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกยั้งคิดชั่งใจ ก็จะขอกลับไปพัฒนาตนเอง แล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็จะทำงานให้ดีที่สุด ก็ให้คำมั่นสัญญากับผมนะครับ หลายๆคนนะครับก็เห็นว่าโครงการนี้อยากให้เราทำต่อ ซึ่งก็ผมก็สนองในเจตนาของข้าราชการตำรวจเอง ซึ่งถือว่าเป็นงดงานให้ผม และผมก็ให้ตำรวจทุกคนให้คำมั่นสัญญากับผมว่าจะเป็นตำรวจที่ดีตำรวจที่มีคุณภาพครับซึ่งผมก็มีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราทำดีแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ก็ต้องฝากขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านที่ได้เมตตาในการทำกิจกรรมที่ดีของตำรวจนะครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะพัฒนาให้ดีขึ้นและเกิดความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนให้เกิด สิ่งที่ดีในสังคมของจังหวัดน่านครับขอบคุณครับ